สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Good Life ชีวิตดีมีสุขกับผมธีระธัญญะอนันต์ผลครับ มาพร้อมกับเรื่องราวสุขภาพใกล้ตัวดีๆนะครับ วันนี้สำคัญจริงๆ เป็นเรื่องเกี่ยวกับตับครับ ตับนี่ถือว่าเป็นอวัยวะที่สำคัญในร่างกายของเรานะฮะ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำนี้ไหม ตับพัง คือถ้าปล่อยให้พังเนี่ยนะตายได้เลยนะฮะ มันไม่ใช่เปลี่ยนกันได้ง่ายๆ มันไม่ใช่อะไรนะฮะคุณผู้ชมครับ แล้วสาเหตุมันคืออะไร จะป้องกันยังไง บางคนบอกอาจจะเถียงผมในใจ ฉันไม่ใช่คนดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะมีปัญหาเรื่องตับเหรอ เข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเครื่องดื่มเท่านั้น อาหารการกินเนี่ยสำคัญของมันๆของทอด ขาหมูปลาท่องโกการพักผ่อนเกี่ยวข้องหมดนะฮะเพราะฉะนั้นติดตามข้อมูลวันนี้เราคุยกับนักวิจัยจากไวตาเนเจอร์พลัสนะครับ จะมาให้ข้อมูลดีๆ ให้ความรู้เราด้วยและการป้องกันด้วย คุณนรกูลนรเศรษฐีกุลหรือว่าคุณนอครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนเมื่อกี้ผมคุยกับคุณนอนอกรอบนะฮะนอกจากเรื่องของข้อมูลปัญหาของตับแล้วเนี่ยยังมี ข้อแนะนำดีๆด้วย เรื่องของการวิจัยของไวตาเนเจอร์พลัสเดี๋ยวจะมีสูตรลับมาบอกคุณผู้ชมในการดูแลร่างกายของเรา
ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมพูดถึงปัญหาเรื่องตับ
ครับ ครับ
อยากให้อธิบายเรื่องตับให้ทุกท่านฟังหน่อยว่ามันสำคัญยังไง
โอ้สำคัญมากนะครับตับเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายถ้าคิดแล้วเนี่ยจะตกอยู่ราวๆประมาณสัก
ครับ
2.5% ของน้ำหนักตัวเรา
โอ้โหแสดงมันใหญ่มาก
นะครับ ใช่มันเปรียบเสมือนโรงงานขนาดใหญ่ครับที่ทำงานอยู่ตลอดเวลาไม่มีพักถ้าเกิดตับมันมีความเสียหายมันก็จะเกิดผลกระทบกับร่างกายเราค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ
ครับ ส่งผลยังไงบ้างกรณีที่เราเริ่มที่จะมีปัญหาเรื่องตับแล้ว
ในกรณีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตับเองอะครับมันจะมีหน้าที่หลายๆอย่างอย่างเช่นการกรองของเสียออกจากร่างกายนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการสร้างสารบางอย่างที่มีความจำเป็นอย่างเช่นสารโปรตีนบางอย่างที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการแข็งตัวของเลือดหรือแม้กระทั่งการสร้างน้ำดีเพื่อย่อยอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับมันก็ทำให้เลือดออกได้ง่ายนะครับอาจจะทำให้เกิดในส่วนของการที่ขจัดสารพิษไม่ได้ก็จะเกิดการคั่งค้างอยู่ในร่างกายของเรานะครับแล้วก็จะพัฒนาไปเป็นเรื่องของภาวะที่เขาเรียกว่าเป็นไขมันพอกตับ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
นะครับซึ่งพวกนี้เวลามันพัฒนาไปเยอะๆนะครับไป จนถึงจุดจุดหนึ่งมันก็อาจจะกลายเป็นมะเร็งตับหรือตับแข็งได้นะ
หลังๆผมได้ยินบ่อยนะไขมันพอกตับเนี่ยนะฮะแสดงว่าเป็นกันเยอะ
ครับผม คิดแล้วเนี่ยราวๆประมาณสัก 40% นั่นแปลว่า10คนเราจะเจอคนที่มีไขมันพอกตับอยู่ถึง4คน
โอ้โหอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำไป
นะครับ ใช่ครับเพราะว่าสาเหตุพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการความเครียดนอนหลับไม่เพียงพอนะครับหรือแม้กระทั่งการนั่งทำงานอยู่กับที่นานๆ
ฮะ ครับ สังเกตได้ยังไงว่าเรามีอาการเรื่องของไขมันพอกตับแล้วครับ
ไขมันพอกตับเนี่ยจริงๆเราแยกออกได้มาประมาณสัก4 stage คือ4ระยะนะครับระยะแรกเลยเนี่ยมันจะไม่ก่อให้เกิดอาการอะไรไม่มีความผิดปกติอะไรเลยเหมือนคนปกติทั่วไปนะครับมีไขมันสะสมอยู่ภายในตับเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับแต่พอมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นมันกลายเป็น
ครับ
stage 2นะครับตรงนี้มันอาจจะมีการอักเสบของตัวตับเองนะครับพอมันเยอะขึ้นไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับพอการอักเสบมันถึงขนาดที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า
ครับ
เป็นการอักเสบเรื้อรัง
อืม
นะครับมันก็อาจจะเกิดพังผืดในเนื้อตับซึ่งตรงนี้คือระยะที่ 3ใช่ครับพอไปถึง
อ๋อ สาม
stage 4ก็คือระยะสุดท้ายเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้มันลุกลามกลายเป็นเรื่องของตับแข็งหรือว่ามะเร็งตับได้นะครับ
ฮะ โอ้โห
ซึ่งถ้าจะบอกกันจริงๆก็คือว่ามะเร็งตับนะครับเป็นสาเหตุในการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของมะเร็งต่างๆของคนไทย
อืมแสดงว่าผู้ชายก็น่าจะโอกาสเยอะสุดเยอะสุด
ถ้าเอาตามสถิตินะครับผู้ชายเนี่ยจะมีอัตราการตายมากกว่าผู้หญิงเนื่องจากว่า
อ่า ครับ
ส่วนใหญ่ผู้ชายจะเป็นเรื่องของการ ดื่มแอลกอฮอล์นะครับแต่ของผู้หญิงเองก็ใช่ว่าจะนิ่งนอนใจเพราะว่าก็จะมีเรื่องของ
อืม
ของหวานของทอดของมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับทีนี้อย่างที่คุยกันอ่ะรักษาสัญญาคุณนอมาแล้วจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะฮะแบบสูตรสมุนไพรที่จะมาช่วยดูแลเราได้
จริงๆทีมวิจัยของเรานะครับก็ได้เลือกสรรมานะครับแล้วก็นำเอามาทำการวิจัยนะครับหลายๆอย่างแต่ที่สรุปสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือในส่วนของตัวที่เขาเรียกว่าเป็นตรีผลา
ครับ ตรีผลา
นะครับกับตัวอาร์ติโชกนะครับผม
ครับ ตรีผลาคือสามสมุนไพรที่
ใช่ครับตรีคือ3นะครับผลาคือผลไม้ก็คือผลไม้3อย่างนั่นก็คือมะขามป้อม
อยู่ใน อ่า ครับ อ่า
นะครับตัวที่เป็นสมอพิเภกแล้วก็สมอไทยนะครับ
ครับ อืม อันนี้จะมาช่วยได้เลย
ใช่ครับคือปกติแล้วสรรพคุณของตัวพวกนี้ครับก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการบำรุงตับอย่างชัดเจนนะครับมันมีการใช้มาอย่างยาวนานแล้วตั้งแต่เขาเรียกว่าเป็นตำราอายุรเวทของอินเดียก็ใช้มาเมื่อ
ครับ
5,000 ปีก่อนนะครับของไทยเราก็มีการใช้มาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับตัวสมุนไพรตรีผลาเองเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ตับนะครับลดการอักเสบหรือแม้กระทั่งการที่ทำให้ต้านการเกิดอนุมูลอิสระนะครับผม
อืม ครับ ครับ อืมนี่คือปัจจัยเด่นๆเลยตัวเดียวอยู่ไหมฮะตัวเดียว
ใช่ครับ จริงๆเราทำขึ้นมาเนี่ยก็คือจะมีตัวอาร์ติโชกเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับซึ่งคุณ
อืมอาร์ติโชกที่ช่วยอะไรฮะ
สมบัติก็คล้ายๆกับตรีผลา
ครับ
นะครับซึ่งบอกไว้แล้วว่าประโยชน์ของทั้งตรีผลาแล้วก็อาร์ติโชกก็คือเรื่องของการช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ตับ
ครับ
นะครับช่วยต้านอนุมูลอิสระ
อืม
แล้วก็ลดการอักเสบนะครับผม
ดูแล้วผมน่าจะหามายากนะทั้งตัวตรีผลาเองทั้งตัวอาร์ติโชกเองแต่สมมติหาได้
ครับ ครับ
สองตัวนี้ผมหามาผมก็เอามาบริโภค
ครับผม
มาต้มมาอะไรทำทานยังไงได้
ถ้าถามว่าจะทานยังไงก็เอามาสกัดนะครับเพื่อให้ได้ปริมาณสารที่เข้มข้นนะครับด้วยนวัตกรรมเฉพาะทางนะครับมันก็จะได้สารเข้มข้นออกมาซึ่งมีคุณสมบัติในเรื่องของการบำรุงตับนะครับแล้วก็ลดในส่วนของภาวะไขมันพอกตับได้เป็นอย่างดีนะครับ
อืม อืม ไม่ต้องไปทานเยอะๆด้วย
ใช่ครับ
โอ้ถ้าเกิดทานแบบสดๆนี่ปริมาณคงต้องใช้เยอะมาก
ใช่ครับและแม้กระทั่งในส่วนของตัว ตรีผลากับอาร์ติโชกแล้วนะครับในสูตรนี้มันจะมีในเรื่องของตัวพลูคาว
ครับ อืม
แล้วก็จะมีในเรื่องของน้ำมันดอกคำฝอยซึ่งพลูคาวเองจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการกระตุ้นในส่วนของภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีนะครับให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็น้ำมันดอกคำฝอยเองเนี่ยก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการ
ครับ อืม ครับ
ลดในส่วนของตัวระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ควบคุมเรื่องของคอเลสเตอรอลได้เป็นอย่างดีนะครับ
ครับผ่านการวิจัยมาเรียบร้อย
ใช่ครับ
บางคนตั้งคำถามถึงเรื่องมาตรฐานเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมักจะได้ยินว่าเอ๊ะมีผลิตภัณฑ์อะไรออกมาเนี่ยที่มันได้ผลเป็นเพราะว่ามันมีสารอื่นเจือปนหรือเปล่ามาตรฐานเป็นยังไง
ครับผม จริงๆถ้าเรื่องของมาตรฐานเนี่ยเขาเรียกว่ามั่นใจได้เลยนะครับเนื่องจากว่าทางโรงงานเนี่ย มีการได้มาตรฐานในเรื่องของ GHP นะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
HACCP นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่ ค่อนข้างที่จะเซฟให้กับผู้บริโภคพอสมควรอยู่แล้วนะครับอันนี้มั่นใจได้
ครับ
100% นะครับ
นี่คือเคล็ดลับ4สมุนไพร ที่ทางคุณนอนแนะนำ
ใช่ครับ
นะครับอยากจะให้ย้ำคุณผู้ชมอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง
ก็จะมีในส่วนของตัวตรีผลานะครับแล้วก็จะมีตัวอาร์ติโชก
ตรีผลา ครับ
นะครับมีตัวที่เป็นน้ำมันดอกคำฝอยแล้วก็เป็นตัวพลูคาวซึ่งพอเราสกัดออกมาเนี่ยครับเป็นสารสกัดที่เข้มข้นเนี่ยเราสามารถที่จะทานเพียงแค่วันละ1ซอฟเจลพืชนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับ
ครับ มีคำถามจากคุณผู้ชมคือถ้าไปแบบเหมือนมีอาการไขมันพอกตับแบบนี้ไปหาหมอมันไม่ตรงจุดกว่าหรอแล้วยาที่ได้มามันน่าจะได้ผลเร็วกว่าการมาทานพวกสมุนไพรอ่ะ
จริงๆสมุนไพรเนี่ยมันไม่ได้ ใช้เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเพียงอย่างเดียวนะครับมันเป็นของเรื่องของการป้องกันได้ด้วย
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่าการป้องกันเนี่ยมันจะดีกว่าการที่เรารอให้เป็นแล้วก็เข้าไปรักษานะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสมุนไพรไทยกับเขาเรียกว่าเป็นแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยจริงๆเขาก็จะมีจุดแข็งจุดต่างกันนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะต้องไปดูในเรื่องของอาการหรือว่าตัวภาวะของบุคคลแต่ละคนว่ามันเหมาะสมกับประเภทไหนด้วยซ้ำนะครับผม
อืม ครับ เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าสมุนไพรเนี่ยจริงๆแล้วคือไม่มีผลข้างเคียงด้วยและโรคต่างๆคุณผู้ชมครับไม่ต้องรอให้เป็นก่อนแล้วค่อยไปรักษาโอ้โหนี่เรื่องยาวนะฮะเราสามารถที่จะดูแลป้องกันร่างกายของเราด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับที่จะส่งผลให้เรานั้นมีประสิทธิภาพในการใช้ชีวิตมากขึ้นอย่าปล่อยให้ตับพังครับโอ้โหนี่เป็นเรื่องใหญ่จริงๆคุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมได้นะเรื่องของอาหารการกินเรื่องของการลดละเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันบ้างเอาเขาเรียกพอหอมปากหอมคอแต่สุดท้ายล่ะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนพฤติกรรมหรือยังมีภาวะสุ่มเสี่ยงอยู่เนี่ยมันอันตรายจริงๆ